เรียกใครลุง เรียกใครลุง
อีหน่อยนี่หว่ามันจำซาร่าได้ป่าว
ไปไหนแล้ว
จำซาร่าไม่ได้เว้ย เฮ้ยมันจำซาร่าไม่ได้เว้ย
627 ว่าง29โล
ไอ้เหี้ยเซ็งว่ะแม่งดูดิมีแต่ผู้ชายตัวมันๆทำงานมา โอ้โห สวัสดีครับทหารบก สวัสดีครับ
อยากแบบอยากเจอแบบคนจริงใจอ่ะใช่ไหม
สวัสดีคุณทหารบก
สวัสดีครับ
ค่อยให้
เฮ้ยชื่ออะไรเนี่ยเรา
เก็บก่อน
ชื่ออะไรเนี่ยเรา
ชื่อบวยเขา
ไอ้บวย เพิ่งเข้ามาใหม่เหรอครับผม ฮะ เอ้า ไม่ตอบ คุณบวยคุณมีแฟนไหม ฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> น้องชายผมโสด
อ๋อเหรอครับชื่ออะไรเหรอ
น้าวดีครับ
เดี๋ยวผมพาคุณไปรู้จักเอาไหม
โอเคครับ
โอเคแป๊บหนึ่งนะ
เอาเลเวลหนึ่ง
จริงเหรอจะไม่ได้จริงเหรอ
ปวดหัวเลย
คือโทรศัพท์มันใช้ไม่ได้อ่ะ คุณโสดแน่นะเพราะคุณโสด ฮะ เฮ้ยบวยคุณบวย
น้องชายคุณชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อบุญเรืองโสดและนิสัยดีมาก สนไหม ฮะ ผมจ่ายให้คุณได้นะ ถ้าคุณสนนะ
คนไหนล่ะคะ คนไหนล่ะคะ
ตะกี้เดินมากับผมแต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะไปฉี่เอางี้คุณฟังนะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ผมมีไม่อั้น
มาแล้วนะ
ไอเรื่อง <laughs> ไม่ต้องห่วยน้อง เท่าไหร่คุณ
คนนี้เหรอครับน้องชายคุณ
ใช่น้องรักผมเอง
อ๋อ เขาโสดเหรอคะ
ใช่ คุณสนไหม
ไม่ใช่ครับไม่ได้โสดนะ ผมพาน้ามา ปลดปล่อยความสุขนะก็อย่าไอ้นี่สิ ผมมีคนคุยอยู่แล้วผมมีคนที่ผมรักอยู่แล้ว
อ๋อคุณมีแฟนอยู่แล้วเหรอครับ
นั่นแฟนเขาก็คุยกันอยู่ฮะตอนเนี้ย
อ๋อ่
ใช
แล้วแฟน
รักมากด้วยไม่นอกใจด้วย
แล้ว แล้วแฟนคุณไปไหนเหรอครับ
ไม่ใช่แฟนคุยครับ
อ๋อคุณคุยคุณไปไหนเหรอครับ
ไม่รู้ว่าเขาน่าจะดำน้ำอยู่แต่ผมก็เป็นห่วงนะ
อ๋อ
ใช่
จำไม่ได้จริงอะหรือว่ามันแกล้งวะ
ไอ้หนู
ว่าไงครับ
ที่พี่พูดไปทั้งหมดเพราะพี่แหย่เล่น
อ๋อเหรอครับ
ใช่เป็นก็แค่รายการตลกโปกฮา
อ๋อเหรอครับ
ถูกครับมันคือรายการอาจารย์
อาจารย์ เป็นไงเหมือนไหมเหมือนไหม
อ๋อเหรอครับ
เหมือนไหม
อืม
พี่รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นเองซาร่า
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
พี่
ทำอะไรอ่ะ
ช่วยน้องง้อแฟนช่วยน้องง้อแฟน
อ๋ออ๋อนึกว่าไอ้นี่อยู่
โอเค
เอ้า
พี่รู้อยู่แล้วซาร่าว่าเป็น
ต่อยทำไม
เออสวัสดีครับ
เอง คือโครงหน้าเองเนี่ยพี่จำได้ดีเลยเว้ยว่าเองเป็นคนที่น้องชายพี่รักที่สุด
ใช่
พอดีผมแบบว่าได้รับมอบหมายให้มาแบบตรวจต่างด้าวลักลอบสิ่งของผิดกฎหมายข้ามประเทศมาครับผมขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
ฮะ แอบอ้างเป็นหน่วยงานนะ
โอ๊ย
อ้าวสรุปชื่ออะไรพูด แอบอ้างหน่วยงานใช่ไหม
ไม่เอาอยากเล่น
ตอบคำถามแล้วจะปล่อย
อยากตอบคำถามว่าอะไรคะขอถาม
ไม่งั้นดำเนินคดีสูงสุด รักบุญเรืองไหม พูด
ดูใจกันอยู่ค่ะ
แล้วรักไหม
มันเร็วไปไหมมันยังไม่ถึงกับรัก
คุณชอบน้องผมไหม
เออก็ชอบไง
อ่าคุณชอบมากแค่ไหน อ่า ชอบมากแค่ไหน
ก็แล้วแต่วันค่ะถ้าเขาดื้อก็ชอบน้อยถ้าเขาไม่ดื้อก็ชอบมาก
บุญเรืองดื้อไหม
ไม่ดื้อครับ
ไหนบุญเรืองลองแสดงความรักที่มีต่อเขาให้ดูหน่อย
ใช่
ผมบุญเรือง
เอ
รักคุณนะครับ
เอาไอ้สัตว์
ามึงเดินมาผสมร่างอย่างนี้ไม่ได้
เออ
บุญเรืองแสดงความรักหน่อย
<laughs> ไม่น่าเล่นเลย
อืมรักนะครับ
โอเค ไปเองแล้วซาร่า เอายังไงซาร่า
เอาแล้วเขินจนพูดไม่ออกเลย
ยังไงซาร่าหืม เอ้ายังไงซาร่า
เอาแป๊บนึงได้ไหมคะ
โอเคหาอยู่นะโอเค
เอ้า ผิดท่าหรือเปล่า
เอาขอโทษค่ะ
ผิดหรือเปล่า
แต่ถ้าเขาไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะ ให้เขา
ก็อยากรู้ไง
ใจเย็นๆสิหายอยู่โอ้โหโคตรจะรีบอะรีบไปไหนเนี่ย
/ehug
102ครับ102 102
อืม
อิจฉาพี่บุญเรืองว่ะไปดีฟ่า
คิไตคิไตโอเนโอคิมุจิยะ
เหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
รถอยู่ไหน
อยู่ฝั่ง
ไม่เหนื่อยเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเอ้ยหิวข้าวหิวข้าวอย่าๆซาร่าหิวข้าว
ใช่หรอครบแล้วเหรอ
อ่า ว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ
เลขอะไร
น่ารู้อยู่เหรอสุดท้ายก็ต้องจบที่กูเหรอ
162 ค่ะ 162ค่ะ
โทษทีดูบุหรี่อยู่ขนตัวหน่อยนะ
อืม ค่ะ
ถ้าแฟนน้องผมขอหนึ่งผมให้สอง
อุ้ย แบ่งมาทางนี้
แต่ถ้าเป็นเมียน้องผมขอหนึ่งผมให้20
ขอบพระคุณค่ะ
คุณเอาไง
เอาเลยคะ
เอาเรื่องไหม
เขาเอาเป็นเหรอ
อย่าหมิ่นประมาทน้องผม
ต้องให้สอนไหมคะต้องให้สอนไหมฮะ
คุณมาดูนี่ คุณมานี่ คุณฟังให้ดีนะ คุณเห็นอันนี้ไหม
อันไหน
เนี่ย อันเนี้ย
ฮะ เหล็ก
เห็นไหม
เหล็กเหรอ
เห็นแท่งนี้ไหมเหล็กเนี่ย
อ่าเห็นค่ะ
<laughs> น้องผมอะ
เล็กกว่า
ยาวกว่านี้เยอะ ถ้าคุณไม่เชื่อ
แต่เท่านี้เหรอยาวกว่านี้แต่เท่านี้เหรอ
ยาวกว่านี้แล้ว ขนาดเท่านี้ด้วยมันสามารถยืดหดได้
เออ
ตามใจปรารถนา คุณลองดูไหม
เขาดีดังเปียเปียได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ดีดังเปียเปียได้ไหมอ่ะ
<laughs> ผมกลัวว่าถ้าเกิดว่าคุณดีดมันกลับมาฟาดดั้งคุณแตกอะเด็ใช่ไหมเรื่อง
อ๋อ
ใช่
กลัวแบบว่า
ไม่อยากรู้ก็ต้องมาลองใช่ไหมนะ
ใช่
เอาแว่นขยายส่องแล้วก็หาไม่เจอหรือเธอไม่มีอ่ะ
โอ้โห โนครับโนครับ
อ๋อเหรอ
อยากรู้ต้องลองไม่ใช่มองกันดินทาใช่ไหมเรื่อง
แล้ว อ่ะไม่ใช่อ่างั้นอย่างนี้
สวย
ระหว่างน้ากับจิก ใหญ่กว่า
เราไม่เคยเทียบกัน เพราะถ้าเกิดว่าเรางัดออกมาพร้อมกันสองอันโลกแตกทันที
ใช่
เหรอ
ใช่
อืมรูปนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมเรื่อง
ใช่นะ
<laughs> ซาร่า อย่าปากดีถ้ายังไม่ได้ลองของเรื่อง
คะ อืม
ประเทืองยังตูดฉีกมาแล้ว
ใครคือประเทืองเหรอ
โคตรเชื่อแม่งเลยเรื่องนี่มันซื่อจริงหรือว่าแม่งบื้อจริงวะ
เอาไม่รู้จักประเทืองใครคือประเทือง จริง
เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ แต่รู้อย่างเดียวว่าวันที่บุญเรือง เยี่ยวตามห้าง <laughs> เขาต้องใช้โถนะใช้โถขี้นะไม่ใช่ใช้โถเยี่ยวกลัวมันฟาดแตกไงตรงขอบอะเข้าใจปะ
ๆจะรั่ว
อึ้ง อึ้ง <laughs> ไอ้น้อง ของจริงอะมันไม่โม้เยอะเว้ยเรืองโชว์ให้เขาดู
ใน
ไม่มาโชว์โจ่งแจ้งไม่ได้นะ
ขอตร วจค้นของกลางหน่อยค่ะ
เดี๋ยวหูตาบอด
ซาร่าเอ็งฟังให้ดีนะเวลาเอ็งนั่งรถผ่านอ่ะเอ็งเคยเห็นรถก่อสร้างที่เขาตอกเสาเข็มไหม
ค่ะ อ่า
เวลามันตอกพื้นมันดังยังไง ตึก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 ใช่ป่ะ
ไม่รู้
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้เรืองตอกเองอ่ะมันจะดังยังไงรู้ไหม
อ่า ดังว่า
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะตุบตุบตุบแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะตุบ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 เป็นไง <laughs> มีสองเสียงให้เลือก ได้เอาแค่บุญเรืองแต่มีสองเสียงให้เองเลือก
เหรอคะหนูชอบแบบป้าป้ามากกว่าค่ะ
ขอโทษนะป้าป้าแบบมันเด็กป้าป้านั่นคืออะไรรู้ไหมป้าป้านั่นคือแม่งเล็กไม่ครับ
เอาเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ แต่ของเรืองอ่ะแน่นๆเลยตุบตุบตุบ
อันนี้นะรู้แสดงว่านะเคยลองมาแล้วใช่ไหมคะ
เคยลองอะไร
ลองนี่ไง
ร้อยแท่ง
ไอ้น้องพี่จะบอกเลยนะอย่าเล่นท่าหมากับบุญเรือง
นะพูด
นะไม่เอานะ
<laughs> เพราะระวังหัวน้องแตกนะเผื่อน้องกระเด็นไปฟาดขอบเตียงอ่ะ
อ๋อ ก็เอาหมอนลองเอาหมอนดันสิคะ
โอ้โหน้อง ระดับ 8.9 ลิตรอ่ะหมอนเอาไม่อยู่หรอกนะ แผ่นดินไหวบ้านใครใช้หมอนกันได้เหรอ <laughs> ใช่ไหมเรือง
ไม่เอาหน่านะ
<laughs> ธรรมดาของอย่างนี้มันคูล ชิบหายไม่อยากจะโชว์นะเว้ยเฮ้ย
ไหน ไหนโชว์
คนจริงเขาไม่โปรโมทเยอะหรอกนะ
โชว์เหอะ
<laughs> คนจริงไม่
เชื่อผม
โชว์
โปรโมท
โชว์เหอะอยากเห็น
เออ
<laughs> เอางี้แล้วกันส่งโลไปให้บุญเรือง
โลชั่นเหรอ วันนั้นเห็นบ่นว่าผิวแตกเดี๋ยวส่งโลชั่นไปให้นะ
อ่ะ ซาร่า
ค่ะ
เรื่องอดีตเองนับไหม
อดีตนับไหม
อดีตบุญเรืองอ่ะเองนับไหมไม่เก็บมาใส่ใจใช่ไหม
เพื่ออะไร
ไม่ใช่พี่ถามก่อน พี่จะเปรียบเทียบให้ฟังไง
อ๋อ
ว่า sideline ตายมาหลายคนแล้ว
อ๋อ
ไม่เคยไม่มีอ่ะ
เคยไปที่ไหนมาบ้าง
โพไซดอนยันโพชิงกิ
ไม่
เองเปรียบเทียบระยะการเดินทางของมันไม่ได้หรอก เพราะมันโดดล่ม <laughs> น้อง คนที่มันขับรถอะกระจอกไอ้บุญเรืองอะโดดไปล่อไป
อ
ตกใจไหมื
มกลางอากาศเลยเหรอคะ
ใช่ หรืออยากลองใต้น้ำปะล่ะ
อืม มีเชื้อโรคอะสิ
สระว่ายน้ำมีคลอรีนหนูไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสะอาดยังไงบุญเรืองสกปรกแน่นอน
อ๋อ อ้าว ใช่สกปรกตรงหัวรุงรัง น้ำก็ไม่อาบต้องให้อาบให้ทุกวันทุกวันเนี่ย วันวันน้ำไม่อาบเลยอะซาร่าต้องอาบให้ทุกวันเลยรู้ไหม อ่านะหนูมีอะไรจะถามด้วย
ว่าไง
โอเคคืออะไรเหรอคะ
โอเคมันเป็นยี่ห้อของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ๋ออันนั้นหนูก็กินหนูกินบ่อยด้วย
อร่อยมากใช่ไหม
อร่อยค่ะ
<laughs> แล้วพี่ถามหนูกลับ OC คืออะไร
โอซี
อือฮึ
ก็เรื่องข้างนอกไง ไม่เกี่ยวกับในนี้
อ่ะฮะ
อ่า
หนูก็รู้นี่ก็ถามเผื่อเป็นความรู้
ฮะ ไม่โอเค โอเค โอเค
โอเคคือบะหมี่ถ้วย แต่ถ้าเกิดว่าหนูอยากกินบะหมี่ถ้วยหนูก็ต้องออกไปกิน OC ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม อ้าวงง อะไรอ่ะหนูเป็นอะไรอ่ะ ฮัลโหล
ฮะ
หนูงงอะไรอ่ะ
ไม่ได้งงแค่แบบว่า
เอางี้ดีกว่าพี่ถามหนูตรงๆเลยนะซาร่า
ฮะ
หนูรู้จักคำว่ารักล้นจอไหม
ไม่เคยไม่รู้เพราะไม่เคย
ฮะ
ไม่รู้ค่ะเพราะไม่เคย
พี่หวังว่าสักวันหนึ่งหนูจะได้เรียนรู้มันนะ ใส่ชุดทหารบกสงสัยอยากโดนบุกกระหน่ำ ใช่ไหมเรื่อง
หนูชอบแบบตรวจของกลางอะค่ะ
เฮ้ยนี่มีของอยู่ตรงกลางเหมือนกันหนูลองตรวจดูสินี่ไง
อืม อืม อืมของกลางใหญ่ไหมอยากจับจังเลย
หนูลองตรวจดู
ไม่ได้
นายขอตรวจหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ฮะ
ไม่ได้
เอ้า
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าของกลางของจริงไว้หนูถ้าหนูตรวจมันได้อะ หนูถือว่าสำเร็จภารกิจหนูแล้วถูกต้องไหม กูคุยกับใครเนี่ย
โอเคค่ะเข้าใจค่ะ อ่ะแล้วแฟนน้าไปไหนเหรอคนเมื่อวาน
ตายไปแล้วครับ
เอ้า
กระทืบตายไปแล้ว ฮะเอ้ามันไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
อืมไม่รู้สิ
เราวิ่งไปดูกันไหม
เขาไปถอดกางเกงหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยไหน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 
อีกอย่างทำอะไร
แป๊บนึงนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แป๊บนึง
เอ้าอะไรวะ
ขอแป๊บนึง
สงสัยมันจะไปบูชิโดอ่ะ
แปลว่า
เป็นการนั่งสมาธิอ่ะ
อ๋อ
ใช่ นั่งสมาธิเพื่อรอคนมาขี่อ่ะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าบูชิโดหัมโต
บูชิโดอิคิโมจิคืออิไตเลยเหรอ
ใช่ โอ้ยใช่ใช่ใช่แต่เป็นสิ่งที่บุญเรืองถนัดมากเลยนะ
อืม คิโมจิ
อะไรวะนั่นอ่ะ
น้านิสัยปั่นตัวจริงเลยชอบว่ะอยากมีมุกเล่นปั่นๆอย่างนี้บ้างจัง แล้วเมื่อเช้านะนอนกี่โมงคะ
โอ้เที่ยงครับ
โอ้สุด ยอด น้ามีวิธีไหนที่โอ้โห
ฮะ
อุ้ยน้าเลี้ยงกบด้วยเหรอเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่ใช่
หู
เลี้ยงเป็นเคยดูนารูโตะไหมนาเลี้ยงกบแบบนั้นอ่ะ
อ่ะ อ๋อ
ใช่กบตัวใหญ่ด้วย
อืม
อ่ะฮะหิวมากเลยกินอะไรดีเธอ ฮะ
ฮะ
ตอนเนี้ยหิวมากเลยกินอะไรดี
กินอะไรดีกินมาม่า
<laughs> หนูไม่อยากกินเฟรนช์ฟรายเหรอ
มาละ
มาม่าโอเค
หนูไม่อยากกินเฟรนช์ฟรายโอเคบ้างเหรอ หืมหืมหืม
เศร้าใจอะไรอ่ะ
เรียบร้อยโดนไปดอกนี้
อยากทำอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรครับ
โอเค
ไออยากเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นไร
อ่าจริงเหรอ
เย่
Yeah เป็นไร
เปล่าไม่ได้เป็นไร
แล้วยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆทำไม
หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัย
ไปเข้าห้องน้ำมา
เห็นเธอแล้วอยากจะเข้าไปจับไข่
เชื่อเลยนะ
อะไรนะ
เชื่อนะเลย
เชื่อกูเถอะพวกมึงอะเหมาะกัน นี่ นี่
นั่นแหละละแหละ
เขาชวนมึงล่อแร่แล้วไอ้สัตว์เฮ้ยเหลือง ล่อแร่แล้วไอ้เหลือง
ละแหละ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 
อย่าไปสนคำว่าล่อไอ้เหี้ยอย่าไปสนคำว่าแร่ถึงคำว่าล่อถึงไว้เหลือง เอาหน่อยเว้ย
เขาเศร้าใจเขาเป็นอะไรอ่ะ
เหลือเชื่อ น้ำมีน้ำอาหารไหมจะตายแล้วอ่ะ
ทำไมเขาลงเร็วจังอ่ะ
เลขอะไรเลขอะไร
เลข359ครับ
แดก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 ให้อิ่ม จะได้มีแรงล่อ
กินข้าวเยอะๆนะอาต้าหยิกหย่อย กินข้าวเยอะๆนะรู้ไหม ได้ยินไหม
ครับได้ยินครับ
เป็นอะไร
เปล่าไม่ได้เป็นไร
ป่าไม่ได้เป็นอะไร เราไปเป็นทหารกันไหมใส่ชุดทหารกันไหม นี่ทหารเกาหลีเลยนะ
ซาร่าพี่ฝากน้องพี่ด้วยนะ
น้าจะไปแล้วเหรอคะ
เอาแล้วเหรอ
ใช่ พี่ไม่อยากแบบขัดความสุขน้องพี่
บ๊ายบายค่ะ อืม
เหลือเชื่อไม่มีหรอกนะ
อือหือ
ถึงแม้เราจะทุกข์เราก็ต้องทุกข์ไปด้วยกัน
มึงจำไว้เลยนะไอ้เรือง วันที่มึงมีความสุขกูยินดีกับมึงแต่วันที่มึงมีทุกข์กูอยู่ข้างหลังมึงเสมอ
โอเค
หันหลังมาเจอกันเสมอไอ้น้องรัก
เนี่ย
ได้
เนี่ยน้าฟังนะอีกหย่อยเมื่อกี้อย่าพูดอะไรนะถ้ามีความทุกข์ก็มีความทุกข์ด้วยกันใช่ไหม แล้วทำไม อีกหย่อยมีความทุกข์ทำไมอีกหย่อยไม่ให้ซาร่ามีความทุกข์ด้วยอ่ะ นะฟังนะ เขาไม่ให้หนูมีความทุกข์ด้วยเขาจะทุกข์คนเดียว
ครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาเป็นห่วงหนู เขาไม่อยากให้หนูต้องทนทุกข์เขาอยากให้หนูว่าอยู่กับเขาแบบมีความสุข
แล้วเมื่อกี้เขาพูดว่า ถ้าเขาทุกข์ถ้าน้าทุกข์เขาก็ทุกข์
ใช่เพราะเราคือพี่น้องที่ฝ่าฟันอะไรมาร่วมกัน เข้าใจไหมแต่สำหรับหนู
ใช่ใช่
ต้องการที่จะมีความสุขร่วมกับหนูตลอดชีวิตไม่มีความทุกข์
ถูก
ทุกข์ทั้งหมดให้ลงที่พี่น้องเองเราช่วยกันแก้ได้แต่เขาอยากให้หนูมีแต่ความสุข
ถูก
เออเป็นไง นั่นคือเหตุผล ที่ทำให้เรื่องนั้นเลือกเธอ แค่อยากให้รู้ไว้ ว่าเรื่องไม่เคยอยากเย็ดใครเท่าเธอ
อาการแบบเมื่อวานเหรอ
เก็บเอาไปนอนเพ้อ เพราะคิดถึงเธอคนเดียวรู้ไหม
ไม่ ไม่หลุดโลจริง
ยี่ยายตื่นกี่โมงเนี่ยวันนี้
<laughs>
ๆปกติครับตื่นปกติ
ปกติเหรอ
ใช่
เราไปเป็นทหารถือปูนแบกปูนไปโบกตึกกันไหม
เอาเอ็งไม่คุยกับพี่เหรอซาร่า
คะ
เอ็งรับพี่ไม่ได้ใช่ไหมที่พี่เป็นคนตรงๆ
อ่ะ ไม่ดีค่ะตรงๆหนูชอบตรงๆหนูไม่ชอบงองอค่ะ
ไอเรื่อง มึงโชว์ความตรงเป็นเซนติเมตรของมึงให้เขาดูดิ
อย่าเลยนะจงแจ้ง
โอเค
ผมว่า
ตรงนู้นมีมุมตรงนู้นมีมุม
ชอบแบบตรงๆยาวๆเลยค่ะนะ มีไหมมีไหมแถวเนี้ยมีไหม
น้อง ถ้าน้องจะลองของบุญเรืองน้องต้องเป่าปีกอะนะ เพราะมันอาจจะพุ่งทะลุคอน้อง เข้าใจปะ
เหมือนแบบว่าเป่าปี่ให้ควายฟังอะเหรอใช่ไหม
โนครับ เป่าปีก เพื่อให้อะไรบางอย่างมันตื่นขึ้นมาให้น้องตกใจเล่นไง
เหมือนงูเหรอเหมือนงูเหรอนะ
ใช่ กระบองหงอคงยังยืดไม่เท่ากระเจียวน้องพี่ น้องลองคิดดู ว่าของจริงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร
ผมชอบนะจริงๆว่ะ
<laughs> เป็นธรรมดา เงียบ อึ้ง <laughs> สูบบุหรี่รอแล้วกันนะรอตอบเผื่อไม่รู้นะ
น้านี่เขาสายปั่นจริงว่ะโคตรชอบเลย
เอา ตายแล้วมั้งน่ะ
ฮะ
เป็นไงบ้างซาร่า
อ๋อจุกนิดหน่อยค่ะ
<laughs> ไอเรื่องงานมึงดีตลอดเลยน้องเอ้ย ว่าแต่จุกอะไรอ่ะ
อ๋อหนูกินมาม่าโอเคหนูจุกมากเลยค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่
เข้าใจผิดขอโทษทีนะ เอาเป็นว่าพี่ไม่รบกวนมึงแล้วกันเรื่องขอให้โชคดีนะ
ไปแล้วนะ
ใช่ให้มึงแบบมีความสุขต่อเถอะไว้น้องรัก
ครับ
โอเค
แล้วเจอกันนะ
โอเค
ป่ะขึ้นรถป่ะ
ไหนอ่ะ
หืม
ไปไหน
ขึ้นรถไงดำน้ำสองรอบเสร็จแล้วพักก่อน อีอยากจะทำอะไร
ไม่ไม่ไม่รู้
เท่ไหมเท่ไหม นี่นายพลเลยนะเนี่ยใส่ชุดทหารด้วยกันไหม
โคตรเท่เลยอ่ะ
เอาไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะน่ารักออก มาขึ้นรถมา แค่อยากให้รู้ไว้ว่าฉันไม่เคยหวั่นไหว เรื่องเธอเก็บเอาไปนอนเพ้อ คิดเอาเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรอ่ะ คิดจะเธอผู้เดียวรู้ไหม ซาร่าว่าซาร่าจะตอมอ แบบใหญ่มาก เหตุผลเหรอ ไหนลองฟังสิ ใครร้องอ่ะ อ๋อ